พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับกับทะเลแบ็กที่สุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอยู่ที่อำเภอท่าศาลาหรือที่ คนที่นี่จะเรียกอำเภอท่าศาลาว่า ท่าหลาครับผม ท่าหลาใช่ก็คือท่าศาลา นะครับ นี่ครับจะมีรูปภาพครับมีปูด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับรอสอหนึ่งสองสี่ จะเป็นเรือสำเภา นะครับโอ้โห นะครับแล้วก็เป็นวิถีชีวิตทางน้ำเนาะ แล้วก็มี อาเฮีย เขาเรียกว่าอะไรคุมคนงานอยู่ นะครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นรูปภาพที่เป็นปลาสีทองทอง นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพเยอะเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า โงกุลใช่ไหม ด้านนี้ครับเหมือนคน อะไรนะสีไวโอลิน กับเป็ด แล้วก็โงกุลกับชิงจัง รวมถึง ทอมที่เป็นเจอรี่อะเนาะ ทอมกับเจอรี่ไม่ใช่ทอมแบบ คนไม่ใช่นะครับก็คือ ทอมเจอรี่นี่แหละ <laughs> นะครับแล้วก็อันนี้เป็น กลองเป็นไวโอลินนะครับ แล้วก็มีปลาตรงนี้ด้วย นะครับผม ก็อยู่ที่ท่าศาลาครับอยู่ในตรงถนนสี่ท่าศาลาเขตตัวเมืองท่าศาลา นะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วแล้วกันนะครับ กับที่นี่ครับท่าศาลา มีมีรูปคุณพี่ หนวดหนวดด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ช่วงนี้พักสักครู่ครับ